เวลาที่มีคนเขาอยากจะด่าแต่เขาลดการประทะด่าเอากับกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ฟังคลิปนี้เป็นคุณลุงท่านหนึ่งเขาอึดอัดกับกฎระเบียบของคอนโดค่ะ
บ้านก็ปลูกไม่ได้เลยวางกระถางต้นไม้ก็เสียค่าปรับวางต้นเสียค่าปรับ ซื้อบ้านแบบมึงบ้างดิแบบกูบ้างดิมึงมีปัญญาไหม กูด่าเขาหน้ากล้องเนี่ยโน่นโน่นโน่น โอเคไหมไอ้ครับกูต้องการเจอตัวจริงๆเสียงเป็นๆนะ เออกูทนไม่ไหวแล้ว ไอ้กูไม่ได้เช่ากูไม่ได้ซื้อ กูอยู่มานี่ เกรงใจมั่งเถอะ จะให้กูพูดไหมเออเวลามึงก็เปิดสนามกีฬาห้ามขายของห้ามขายกาแฟห้ามขายส้มตีนแต่ตอนนี้เป็นไงขายลูกชิ้นขายส้มตำเออมึงไล่ออกหมด ว้าย ตากา หน่อย มา
เออคุณผู้ชมสรุปแล้วคุณลุงเขาไม่ได้ยืนยืนด่าใครแต่เขายืนด่าแล้วก็สบถระบายความอัดอั้นกับกล้องวงจรปิดของคอนโดที่คุณลุงอยู่
เออ อืม
คุณลุงท่านนี้พักอาศัยอยู่ในคอนโดการเคหะนาเกลือพัทยาค่ะส่วนที่ยืนด่าตรงนี้ไม่ได้พูดลอยๆอย่างที่บอกไปตั้งใจคุณลุงก็ตั้งใจด่านิติบุคคลของคอนโดค่ะเพื่อลดการเผชิญหน้าคือใช้การด่าไปที่กล้องวงจรปิดแทนส่วนสาเหตุคือแกไม่พอใจการทำงานของประธานนิติบุคคลชุดใหม่เพราะออกกฎระเบียบอะไรมาเยอะแยะมากมายกูอยู่มาของกูนะคุณผู้ชม
เออ
คงคงได้ยินไปแล้วนะคะว่าคุณลุงสาธยายความรู้สึกอัดอั้นอะไรบ้างแค่วางของเนี่ยก็ผิดแล้วอย่างเช่นกระถางต้นไม้ในพื้นที่ส่วนกลางก็โดนค่าปรับตั้งไม่ได้เนี่ยคุณลุงก็เลยบอกโอ๊ยแค่กระถางต้นไม้ไปวางพื้นที่ส่วนกลางโดนปรับแบบนี้มันได้ยังไงคุณลุงแกเป็นผู้ซื้อไม่ใช่เป็นผู้เช่านี่ค่ะเลยมายืนด่าแบบนี้
อืม
ส่วนถามไปยังเจ้าของคลิปเป็นผู้หญิงค่ะผู้หญิงแกถ่ายคลิปพอได้ยินเสียงลุงด่าเลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลย คนถ่ายคลิปบอกว่าคุณลุงอ่ะจริงๆตัวตนของแกนะแกเป็นคนที่พักอยู่ในคอนโดแกเป็นคนนิสัยดีค่ะเห็นด้วยเห็นด้วยที่คุณลุงออกมายืนด่านิติคนใหม่เพราะว่าประธานนิติชุดใหม่เนี่ยทำเกินไปชุดเก่าเนี่ยเขายังมียืดหยุ่นอลุ่มอล่วยกันบ้างแต่ชุดใหม่นี่ไม่เลยตึงเปรี้ยหมายถึงว่ากฎระเบียบเนี่ยตึงเกินไปลูกบ้านหลายคนอึดอัดและรู้สึกแย่แต่คุณลุงนี่แหละเลยเป็นตัวแทนหมู่บ้านประมาณนี้ฮะมายืนด่าถูกต้อง
อืม อืม เออก็เลยฉุนฉุนใส่กล้องแทน
เออ
ครับ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin ทีวี Amarin ทีวี.